และคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นอกจากจะแสดงความยินดีแล้วก็ปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมของนักเตะไทยแล้วนะครับก็ต้องมอบเครดิตให้กับสตาฟโค้ชรวมทั้งเฮดโค้ชอย่างกุนซือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่พาทีมไทยนั้นเข้ารอบสุดท้ายได้ขนาดนี้เส้นทางการคุมทีมชาติไทยของโค้ชซิโก้นั้นจะเป็นยังไงติดตามกันได้จากรายงานพิเศษครับ ในที่สุดเวลา 14 ปีที่รอคอยก็มาถึงกับการผ่านเข้ารอบสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียอีกครั้งของทีมชาติไทย นอกจากฝีเท้าอันยอดเยี่ยมของแข้งช้างศึกทุกคนที่ต้องโค้งคำนับให้กับหัวจิตหัวใจนักสู้แล้ว เสียงชื่นชมแซ่ซ้องก็ต้องมอบให้กับกุนซือคนเก่งโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่คืนความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศอีกครั้ง วันนี้ไปย้อนรอยกันกับเส้นทางแห่งความสำเร็จในการคุมทีมชาติไทยของอดีตกองหน้าจอมตีลังกา ปี 2013 ซีเกมครั้งที่ 27 ที่ประเทศเมียนมาโค้ชซิโก้กับงานแรกในนามเฮดโค้ชทีมชาติที่แบกความคาดหวังของแฟนบอลไทยหลังจากวิกฤตศรัทธาลงถึงจุดต่ำสุดเมื่อมหาอำนาจบอลอาเซียนอย่างไทยร่วงตกรอบแรกซีเกม 2 สมัยซ้อนซิโก้ปลุกปั้นนักเตะชุดเก่งทั้งกวินธรรมสัจจานันท์ธีราทรบุญมาทันชนาธิปสงกสินและเกิกฤทธิ์ทวีการพาทัพช้างศึกไทยเฉือนชนะอินโดนีเซีย 1-0 กลับมาคว้าเหรียญทองซีเกมได้เป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปี ปีต่อมาโค้ชซิโก้พาทัพช้างศึกไทยตะลุยศึกเอเชียนเกมที่เกาหลีใต้ซึ่งไทยโชว์ฟอร์มสวยหรูชนะรวดในรอบแรกก่อนคว่ำจีนรอบ 16 ทีมล้มจอร์แดนรอบก่อนรองชนะเลิศและทะลุเข้าถึงรอบตัดเชือกได้อย่างเหลือเชื่อแต่ว่าน่าเสียดายในรอบรองชนะเลิศไทยพ่ายเจ้าภาพเกาหลีใต้รวมทั้งแพ้อิรักในรอบชิงอันดับ 3 พลาดโอกาสคว้าเหรียญทองแดงกลับบ้านแต่ว่าอันดับ 4 อินชอนเกมก็คือความสุขอีกครั้งที่โค้ชซิโก้มอบให้กับแฟนบอลไทย ถัดมาอีกเพียงไม่กี่เดือนโค้ชซิโก้หอบหิ้วนักเตะชุดอันดับ 4 อินชอนเกมที่อายุไม่เกิน 23 ปีลงทำศึกแห่งศักดิ์ศรีย่านอาเซียน AFF Suzuki ครับท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่าแข้งช้างศึกอายุน้อยจะต้านทานความแข็งแกร่งของคู่แข่งเพื่อนบ้านที่ขนทีมชาติชุดใหญ่มาได้หรือเปล่าแต่การต่อบอลที่สวยงามเล่นบอลอย่างมีวินัยความใจเย็นของนักเตะที่ถอดแบบมาจากโค้ชรวมทั้งผลงานสุดร้อนแรงก็ดับเสียงวิจารณ์ทั้งหมดทีมไทยกลับมาครองเจ้าอาเซียนอีกครั้งในรอบ 12 ปีหลังเอาชนะมาเลเซียในนัดชิงชนะเลิศ หลังจากนั้นขุนพลชุดแชมป์อาเซียนก้าวขึ้นเป็นกำลังหลักของทัพช้างศึกไทยอย่างเต็มตัวและปล่อยของต่อเนื่องกับรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม F ที่ไทยนำโด่งเป็นจ่าฝูงมาตลอดจนในที่สุดกับการผ่านเข้าถึงรอบสุดท้ายโซนเอเชียแม้รอบ 12 ทีมจะหนักหนาสาหัสกว่านี้หลายเท่าเส้นทางความฝันสู่บอลโลกรอบสุดท้ายที่รัสเซียอาจจะไม่สวยงามอย่างที่คิดแต่เชื่อได้ว่ากำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยยังคงเคียงข้างทัพช้างศึกรวมทั้งโค้ชคนเก่งกิติศักดิ์เสนาเมืองตลอดไปอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์บทที่ 4 ของโค้ชซิโก้นะครับหลังจากที่เขานั้นเคยเป็นทั้งนักเตะแล้วก็กุนซือคนแรกที่พาทีมไทยนั้นทั้งคว้าแชมป์4เกมครับอันดับ 4 เอเชียนเกมแชมป์ซูซูกิครับรวมทั้งล่าสุดครับเป็นนักเตะแล้วก็โค้ชคนแรกที่พาทีมไทยนั้นไปลุยฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบสุดท้ายนะครับก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าที่ 5 กันได้หรือเปล่ากับโค้ชคนเก่งอย่างโค้ชซิโก้นะครับ